สามีภรรยาจำใจจากบ้านไปทำงาน เปิดกล้องเห็นลูกหนึ่งขวบ วิ่งมาพูดคำเดิมซ้ำๆ ฟังแล้วสะเทือนใจจนน้ำตาไหล แรงกดดันต่างๆในชีวิต โดยเฉพาะสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ยากลำบากในการเลี้ยงลูก คู่รักหลายคู่ต้องเลือกที่จะทิ้งลูกไว้ที่บ้านกับปู่ย่าตายาย ส่วนตัวเองก็เข้าไปทำงานในเมือง เพื่อหาเงินมาดูแลครอบครัวทำให้ในแง่มุมทางอารมณ์และความเชื่อมโยงกับลูกลดลง และสุดท้ายเด็กที่จิตใจยังบอบบาง คือผู้ที่ทุกข์ทรมานมากที่สุด เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยได้มีกรณีของพ่อแม่คู่หนึ่งในโจโค มณฑลเหอหนานประเทศจีน แชร์ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้าน พร้อมข้อความบ่งบอกถึงความรู้สึกเศร้า ที่พวกเขาจำเป็นต้องทิ้งลูกสาววัยหนึ่งขวบไว้ที่บ้าน เพราะงานในพื้นที่บ้านเกิดนั้นเงินไม่ดี ทำให้ต้องเลือกจากมาทำงานไกลบ้าน เพื่อหาเงินเลี้ยงดูลูกตัวน้อย ด้วยเหตุนี้เอง ทั้งสองจึงต้องส่งลูกน้อยไปให้คุณย่าของเด็กช่วยดูแล และมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ในบ้านนั้น แต่พ่อแม่ไม่ค่อยได้ดู ส่วนหนึ่งเป็นเพราะงานยุ่ง และอีกส่วนหนึ่งกังวลว่าจะทนคิดถึงไม่ไหว อย่างไรก็ตาม วันหนึ่งผู้เป็นพ่อบังเอิญได้เห็นเหตุการณ์สะเทือนใจจนน้ำตาไหล โดยเขาได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงหน้าลูกสาววัยหนึ่งขวบ ที่เล่นอยู่บริเวณสนามหน้าบ้านเพียงลำพัง และเพราะคิดถึงแม่มากๆ จึงวิ่งไปที่หน้ากล้องวงจรปิดเพื่อเรียกหา เมื่อไม่มีเสียงใครตอบกลับมา เด็กน้อยก็พยายามส่งเสียงเรียกให้ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่น่าเศร้าที่ก็ยังไม่มีการตอบรับอยู่ดี เมื่อมองดูใบหน้าที่น่าสงสารของลูกสาว พ่อแม่ก็อดไม่ได้ที่จะสะเทือนใจ ในใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความรักและคิดถึงลูก แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะตอนนี้ระยะห่างระหว่างพวกเขาอยู่ไกลมากๆ จนไม่สามารถวิ่งกลับไปกอดลูกได้ทุกครั้งตามต้องการ สุดท้ายทั้งสองตัดสินใจดูกล้องให้บ่อยขึ้น และใช้กล้องนี้เองเป็นช่องทางในการพูดคุยกับลูกสาวให้มากขึ้นด้วยเมื่อเรื่องราวนี้ถูกแชร์ลงในโลกออนไลน์นะครับ ชาวเน็ตที่ดูคลิปวิดีโอและรับรู้เรื่องราวทั้งหมด ต่างก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจตามไปด้วย และพ่อแม่หลายคนยังคอมเมนต์เล่าถึงสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เมื่อพวกเขาถูกบังคับให้ต้องแยกย้ายไปทำงานไกลบ้าน เพราะไม่มีเงินเพียงพอที่จะดูแลลูกๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ปกครองทุกคนที่ต้องเลือกที่จะไปทำงานไกลบ้าน อย่าลืมมอบความรักให้ลูกอย่างเพียงพอด้วยพ่อแม่ควรเข้าใจ ว่าสิ่งเดียวที่เด็กต้องการในวัยนี้คือพ่อแม่และความรักของครอบครัว เพราะเด็กไม่มีความรู้เพียงพอที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่พ่อแม่ทำเพียงกลัวว่าพ่อแม่จะไม่รักเท่านั้นท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเรื่องราวการที่พ่อแม่ต้องจากลูกน้อยไปทำงานไกลบ้านแล้วต้องเห็นภาพที่ลูกเรียกหาผ่านกล้องวงจรปิดแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณครับ